แนะนำรถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้แบรนด์หลักเจ้าตลาดอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้นุกอยู่กับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus Double Cab Prerunner ปี สองพันสิบเก้า โฉมหน้าหล่อรุ่นขายดีนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้เป็นรถหน่วยงานปลดระวาง ข้อดีเลยมีการดูแลอย่างดีนะคะ maintenance ดีเข้าศูนย์ตามรอบตามระยะแน่นอนนะคะ และที่สำคัญรถคันนี้เลขไมล์วิ่งไปเพียง แปดหมื่น โลเท่านั้น รถมือเดียวออกห้างเลยนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ค่างวดตกผ่อนเดือนละประมาณ เก้าพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญา ถ้าลูกค้าดาวน์เพิ่มค่างวดก็ลดลงนะคะ ได้ตัว E Plus ออปชั่นครบไปใช้งานเลยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ก่อนอื่นนะคะต้องสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ นุกรีวิวอัปเดตรถสวยทุกวันแน่นอนนะคะ แล้ววันนี้นุกอยู่กันที่เดิมเลยนะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหญ่นะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพเป็นสำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานสักหนึ่งคัน เน้นสภาพสวยๆเดิมๆ ประวัติดีเช็คศูนย์ได้มาที่นี่จบแน่นอนนะคะ รับรองเดินทางมาไม่เสียเที่ยวไม่เสียเวลาเปล่าแน่นอนนะคะ ได้รถสวยกลับบ้านไปใช้แน่นอนสำหรับคันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวพาเริ่มจากออปชันด้านหน้าตัวรถก่อนนะคะสำหรับตัว E Plus เนี่ยจะได้ไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพสวยใหม่เอี่ยมแบบนี้ โคมไฟไม่มีเหลืองไม่มีช้ำมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light สเปคเดิมโรงงานทั้งหมดนะคะ มีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้ารุ่นนี้ที่เขาเรียกกันว่าโฉมหน้าหล่อนะคะ ได้เป็นสีดำเป็น Piano Black คิ้วก็จะได้เป็นโครเมียมแบบนี้ สภาพเดิมๆจากโรงงานทั้งคันแน่นอนนะคะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพโครงสร้างตัวรถเดิมทั้งคันไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำตรวจเช็คประวัติได้นะคะ และรถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างด้วย ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กอลอยนะคะ รุ่นนี้สเปคเดิมโรงงานตรงรุ่นเลยปี สองพัน อ่าแม็กขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ยางดีดอกเต็มลูกค้าใช้งานได้ยาวๆ เพราะว่าคันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมานะคะ บันไดข้างอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ใหม่เอี่ยมแบบนี้ไม่มีช้ำเลยนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถคมกริบ สัญลักษณ์โลโก้ไฮลักซ์มาครบ กระจกข้างโครเมียมปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้พร้อม แล้วก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ นี่เบ้ามือจับเป็นโครเมียมนะคะ กระจกมาเดิมๆโลโก้ที่กระจกมาครบบ่งบอกได้เลยว่ารถไม่มีการเปลี่ยนกระจกมานะคะ ภายในได้โทนสีดำแบบนี้ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมแท้โรงงานไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันเชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ เดี๋ยวเปิดเลขไมล์ให้ดูก่อน นี่ถือว่ารถคันนี้ใช้งานน้อยมากๆนะคะ เลขไมล์วิ่งเพียง แปดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น คอนโซลตัวรถใหม่เอี่ยมไม่มีช้ำเลย หน้าจอทัชสกรีนมีมาให้ครบจอเดิมแท้โรงงานนะคะ สามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เครื่องเล่น ซี ดี ต่างๆได้หมดนะ แล้วก็คันนี้ มีกล้องถอยด้วยนะคะ เข้าเกียร์ถอยให้ดู นี่ใช้งานได้ปกติ ชัดแจ๋วนะคะ แอร์เป็นแอร์ปรับอนาล็อก แอร์เย็นฉ่ำทั่วถึงตลอดทั้งคันแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้หก สปีด มีโหมด Eco Mode Power Mode มาให้เรียบร้อยนะคะ ออปชันของตัวรถคันนี้ก็ถือว่าครบสมบูรณ์ เอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ ขึ้นชื่อเรื่องความทนแน่นอนสำหรับ Revo ใครเน้นใช้งานนะ ปัญหาน้อยไม่จุกจิกจัด Revo ไปใช้ได้เลยนะคะ ให้ดูโครงสร้างตรงขอบประตูนิดหนึ่ง นี่โครงสร้างตัวรถก็เดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข สภาพพร้อมใช้งานเลย ดูได้เลยนะคะ ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมแล้วก็ มีระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกทุกบานปรับไฟฟ้านะคะ เมคอาร์ตเรียงสวยที่ขอบประตูชัดแจ๋วแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ดูห้องผู้โดยสารนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเบาะสวยเบาะแน่นเบาะตึงไม่มีช้ำฝ้าด้านบนสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย สนใจแวะมาดูรถได้เลยมาลองขับก่อนได้ใครดูรถไม่เป็นพี่พาช่างมาดูรถได้เลยนะคะรับรองสวยตรงรูปตรงปกแน่นอนแม็กยางทั้งสี่เส้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลขคัสซีตัวรถนะคะ เลขตัวถังทุกอย่าง ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นี่ สัญลักษณ์โลโก้ Prerunner มาครบนะคะสัญลักษณ์โลโก้ Hilux Revo เกรดรุ่นตัว E ด้านหลังมาครบไฟท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวนะคะขับดีช่วงล่างดีอุปกรณ์ติดรถมีมาให้ครบนะคะเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่คันนี้มีมาให้ครบถ้วน แล้วก็คันนี้กล้องถอยติดรถนี่มาครบนะคะไฟเบรกดวงที่สามท้ายกระบะใช้งานได้ปกติเลย ให้ดูกระบะ liner นิดนึงนะคะกระบะ liner อาจจะเลอะๆนิดนึงนะคะเพราะว่าคันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะแต่ว่าใครสนใจนะคะเดี๋ยววันรับรถสปารถให้ใหม่เอี่ยมเหมือนก็ออกรถใหม่เลยนะคะกระบะ liner ไม่มีช้ำไม่มีผุนะคะ นี่อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ทุกอย่างเลยนะคะไม่มีการบรรทุกหนักใช้งานหนักใดๆทั้งสิ้นดูได้เลย สภาพดีมากๆนะคะ นี่ด้านหลังหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข เมคอาร์ตเรียงสวยตรงเป๊ะแบบนี้นะคะ เราการันตีตัวรถทุกคันอยู่แล้วว่าไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะรถ หน่วยงานข้อดีเลยเขามีการดูแลอย่างดีนะคะเข้าศูนย์ตามรอบตามระยะประวัติดี นะคะ ใช้งานแบบทนุถนอมคือจริงๆรถหน่วยงานมีหลายเกรดนะคะเกรด A B C D ของเราคัดแค่เกรด A เพราะฉะนั้นถ้ารถเกรด A คือโครงสร้างเดิมนะคะได้รถห้าดาวผ่านการตรวจสภาพตัวรถด้วยของเรามีการตรวจสภาพสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะคะจากบริษัทกลางที่ได้รับมาตรฐานเข้ามาตรวจตัวรถให้เรามีใบเซอร์ออกให้มีใบตรวจรถออกให้นะคะคือมั่นใจได้เลยว่าได้รถสวยคุณภาพไปใช้แน่นอนนะคะ นี่ ช่วงล่างดี นะคะ แม็กยางสี่เส้นอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ฝั่งนี้ก็ บันไดข้างนะคะไม่มีช้ำเลย นี่คันนี้ก็ทำสปามาเบื้องต้นแล้วนะคะแต่ว่าวันรับรถเป็นที่บอกนะเดี๋ยวทำสปาให้ใหม่เอี่ยมกว่านี้ทั้งคันแน่นอนนะคะ ใครตามหารถมือสองนะคะที่เน้นสภาพเดิมๆไม่มีดัดแปลงแต่งซิ่งตัวรถนะมาดูที่ร้านจบแน่นอนนะคะ คัดมาให้แล้วแล้วก็เบาะผ้ารุ่นนี้นั่งสบายคลายความร้อนได้ดีแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะสเปคตรงรุ่นเลย ขอบประตูหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมนะคะ แผงประตูฝั่งนี้รถสวยไม่มีช้ำเลยเมคอาร์ตเรียงสวยตรงไปแบบนี้ สัญลักษณ์โลโก้นะคะซ้ายขวามาครบนะ กระจกข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ และนี่คือบอดี้ตัวรถภายในภายนอกนะคะของรถคันนี้นะคะใครสนใจแวะมาดูรถจริงมาลองขับก่อนได้เลยนะคะเดี๋ยวพาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะเครื่องยนต์ จี ดี Asian Boost Super Power นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบแรงบิดสูงในรอบต่ำนะคะอัตราการเร่งดีเครื่องดีเครื่องทนมากๆนะคะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวบล็อกเดียวกับ ตัว Fortuner ราคาหลักล้านเลยนะคะวันนี้ลูกค้าซื้อรถ ห้าแสน กว่าบาทได้เครื่องยนต์ตัวเดียวกับรถราคาหลักล้านแล้วขึ้นชื่อเรื่องความทนมากๆนะคะไม่จุกจิกปัญหาน้อยมากๆสำหรับตัว Revo นะคะขึ้นชื่อแบรนด์ Toyota ก็ขึ้นชื่อเรื่องความทนอยู่แล้วนะคะซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเครื่องเดิมเกียร์เดิมดูได้เลยหัวน็อตไม่มีแกะนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม นี่แห้งสนิทสภาพดีมาก ฝากระโปรงเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหัวน็อตไม่มีแกะตาปั๊มโตโยต้าที่ฝากระโปรงมาครบนะคะ นี่ระบบ safety ความปลอดภัยต่างๆมาครบนะคะหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอจุด mark แต้มสีโรงงานมาครบทุกจุดนะคะพวกรถ ปีใหม่ๆเนี่ยเห็นชัดเจนเลย นะคะพวก mark แต้มสีจะเห็นชัดแบบนี้เลย ยืนยันการันตีว่ารถเดิมอะไรเดิมนะคะ สัญลักษณ์โลโก้นะคะ สัญลักษณ์ อาร์ แอล ตรงคานมาครบสมบูรณ์ผมบอกได้เลยว่าคานเดิมนะคะเพจรถอยู่ครบนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีผลิต สองพันสิบเก้า นะคะเช็คเลขเครื่องเลขถังได้เลยตรงเล่มตรงปกแน่นอนนะคะสติกเกอร์มอกโรงงานมาครบนะคะ เครื่องสวยเครื่องทนเครื่องแน่นไม่มีเยิ้มแบบนี้ นี่ ให้ดูใกล้ๆ ฝากระโปรงหัวน็อตไม่มีแกะนะคะตัวแก้มน็อตไม่มีขยับนะคะแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีแกะเลย เน้นโครงสร้างเดิมๆนะคะ เน้นรถสวยเกรด A คันนี้รับรอง ตอบโจทย์นะคะ ในส่วนของ แผงกันความร้อนอยู่ในสภาพใหม่สมบูรณ์ สติกเกอร์จากโรงงานคำเตือนมาครบ เมคอาร์ตเรียงสวยที่ฝากระโปรงมาครบนะคะ และนี่คือ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus Double Cab Prerunner ปี สองพันสิบเก้า เกียร์ออโต้ในราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลนะคะ รถสวยมือเดียวออกห้างเลยนะ ใครที่สนใจ นะคะ สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดการผ่อน การจัดไฟแนนซ์หรือข้อมูลตัวรถต่างๆนะคะ ทักมาคุยกันก่อนได้เลย ยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะคะ อยู่ต่างจังหวัดจัดได้มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านทั่วประเทศนะคะ ถ้าดูรถแล้วชอบแล้วถูกใจ สามารถโอนจองล็อกรถมาได้เลยเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ของเราก็ดำเนินการจองออนไลน์ให้ได้ แล้วก็ ส่งไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านนะคะ งานไวไว้ใจได้ ของเราเป็น dealer ใหญ่ มีธนาคารและลิสซิ่งรองรับทุกสถาบันการเงินนะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนพื้นที่ไหนเซ็นได้หมดนะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลย หรืออยากเข้ามาดูรถจริงที่ร้าน ร้านอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ สำนักงานใหญ่ของเรานั่นเองนะคะ แวะมาดูรถก่อนได้ มาลองขับก่อนได้ ใครดูรถไม่เป็นพี่พาช่างมาดูรถได้ อยากดูใบการตรวจรถนะคะ หรือว่า รายละเอียดต่างๆ ทักมาคุยกันได้เลยนะคะ ใครมีรถที่อยากจะเทิร์น เอามาเทิร์นแลกเปลี่ยนได้นะคะ ถ้ารถลูกค้าที่ใช้อยู่ไม่มีชนกับสีเป็นเครื่องจมน้ำ เอามาตีเทิร์นได้เลยให้ราคาดีแน่นอนนะคะ ก็ฝากไปด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ขอย้ำเบอร์อีกที ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ขึ้นเบอร์ไว้ที่หน้าจอเรียบร้อยแล้ว สามารถกดโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดติดตามมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ